ความเชื่อแบบนี้ก็มีด้วย แม่หม้ายหน้าชาถูกไล่ออกจากงานแต่งชี้นำโชคร้ายมาสู่คู่รัก ทั้งอายทั้งหงุดหงิดสาวถูกห้าม ไม่ให้ร่วมงานแต่งของลูกพี่ลูกน้อง เพราะเคยผ่านการหย่าร้างมาก่อนงงการหย่าจะส่งผลกระทบต่อการแต่งงานของคนอื่นได้ไง แต่ละท้องถิ่นมีขนบธรรมเนียมในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันในประเทศขนาดใหญ่ ที่มีวัฒนธรรมที่ยาวนาน และหลากหลายเชื้อชาติเช่นจีนมีประเพณีแปลกๆมากมายแม้แต่คนในประเทศก็ไม่ได้รู้ประเพณีทั้งหมดล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความคับข้องใจ และอับอายเมื่อไปร่วมงานแต่งงานของลูกพี่ลูกน้อง ตามรายงานพบว่านางสาวหลี่ ซึ่งอาศัยอยู่ในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนได้เข้าร่วมงานแต่งงานของลูกพี่ลูกน้องของเธอตามคำเชิญที่ครอบครัวของเธอได้รับเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง และให้พรแก่การแต่งงานของคู่รักวันนั้นเธอเตรียมพร้อมอย่างสวยงามโดยคิดว่า เธอจะมีช่วงเวลาที่ดี แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นตรงกันข้ามในรูปแบบที่เธอเองก็คาดไม่ถึงมาก่อน เมื่อเธอไปถึงสถานที่จัดงานแต่งงานของลูกพี่ลูกน้อง และกำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในห้องสำหรับจัดงานเธอกลับถูกใครบางคนห้ามไม่ให้เข้าไปในตอนนั้นเธอรู้สึกไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงถูกห้ามในขณะที่คนอื่นๆ ยังสามารถเข้าไปได้ และเมื่อเธอตัดสินใจถามออกไป ก็ได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมาจากอีกฝ่ายว่า เป็นเพราะเธอผ่านการหย่าร้างมาก่อนหน้าแล้ว ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถก้าวเข้าไปในห้องจัดงานแต่งงานของคนอื่นได้มิฉะนั้น จะนำโชคร้ายมาให้คู่บ่าวสาวอย่างไรก็ดี เมื่อฟังคำอธิบายจบแล้วเธอกลับยิ่งสับสนกว่าเดิม เพราะเธอก็อาศัยอยู่ในละแวกนี้ แต่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับธรรมเนียมนี้มาก่อนยิ่งไปกว่านั้นเธอสังเกตว่า คนคนนั้นจงใจพูดด้วยน้ำเสียงที่ดัง และรุนแรงดูหมิ่นการหย่าร้างของเธอต่อหน้าทุกคน ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เธอจะรู้สึกโกรธ และอับอายเธอรู้สึกว่า ไม่สามารถอยู่ร่วมงานแต่งงานของลูกพี่ลูกน้องได้อีกต่อไปเธอจึงทิ้งซองเงิน 600 หยวนประมาณ 3,000 บาท และหาข้ออ้างว่าจะออกไปปาร์ตี้กับคนอื่นๆ แทน เมื่อกลับมาถึงบ้านด้วยความโกรธและหดหู่เธอตัดสินใจโพสต์ระบายเรื่องราวที่เจอมาบนโซเชียลมีเดียเรื่องราวนี้ ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วจากชาวเน็ตจำนวนมากผู้คนที่มีความคิดเห็นที่หลากหลายต่อประเด็นนี้ เช่น คนหนุ่มสาวหลายคนอาจไม่ค่อยเข้าใจธรรมเนียมเหล่านี้ แต่คนชราจะแสดงออกอย่างชัดเจนมาก พวกเขาแค่ต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลาน